ณชายิงบนรถกระบะเลย โอ้ยวิ่งตามพี่ๆมาแล้วนั่นพี่ๆวิ่งหนีกันใหญ่เลยณชารีบยิงแล้วยิงแล้วโอ้ เฮ้ย เฮ้ย ณชา เครื่องบินมันทิ้งไดโนเสาร์มาเพียบเลยอะ โอ้นี่ไงมันร่วงลงมาแล้วเนี่ยลงมาเพียบเลยเนี่ย โอ้ยมันทิ้งมาที่สนามเด็กเล่นเราแล้ว ณชาต้องเอาคทาวิเศษไปจัดการมันแล้วลูก อ๋อเราต้องปกป้องสถานีแห่งนี้ให้ได้ปกป้องหมู่บ้านเราให้ได้นะณชามันลงมาจากเครื่องบินเมื่อกี้พ่อเห็น พร้อมหรือยัง พร้อมยังไปมันอยู่ไหนวิ่งไป ตรงไหนตรงไหนตรงไหนไปจัดการมันเมื่อกี้มันลงมาจากเครื่องบินต้องหลายตัว ต้องปกป้องหมู่บ้านเราให้ได้ นั่นไงณชา มันอยู่ตรงเกาะนั้นมันอยู่ตรงเกาะนั้นยิงเลยยิงเลย ยิง โอ้โห ระเบิดไปเลยไปไปต่อไปต่อเร็วไปต่อเร็ว โอ้ตรงนู้นตรงนู้นเดินไปตรงต้นไม้แล้ว ไหนไหนไหนมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
ดูต้นไม้
อยู่ตรงไหนนะ
ดูต้นไม้
เอาเลยจัดการมาเลยยิงมันเลยอยู่ตรงต้นไม้ โอ้โห โดนณชายิงไปแล้วไปไปต่อไปต่อตรงไหนมีอีก นั่นนั่นณชาบนรถกระบะนั่นณชายิงบนรถกระบะเลย โอ้ยโอ้ยมันร่วงลงมาเลย ไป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 ต่อไปต่อตรงไหนอีกครับตรงไหนมีอีก นู่นหรือเปล่าบนหลังคาบ้านนู่นหรือเปล่า เอาณชายิงเลยลูก โอ้ ฮะ ไม่หมดยิงได้อีกเยอะ โอ้นั่นไงนั่นไงยิงไปยิงไป นั่นนั่นนั่นมันวิ่งตามพี่ๆมาแล้วนั่นพี่ๆวิ่งหนีกันใหญ่เลยณชารีบยิงแล้วยิงแล้ว ยกขึ้นยิงแล้วลูก ไปณชามันอยู่ตรงไหนไปตามหาสิวิ่งไปดูซิอยู่ตรงไหนคะ
ที่สระว่ายน้ำ
ไปสระว่ายน้ำใช่ไหม ไปไป
มันดมน้ำอยู่
มันอยู่ที่ไหนนะ
มันดมน้ำดมน้ำที่สระว่ายน้ำที่สีบัว
จมน้ำที่ไหน ที่สระว่ายน้ำใช่ไหม ไปเราไปดูกันดิมันอยู่ตรงไหนไป โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> เออโอ้ยตายไปแล้วหนึ่งตัวไปไปดูดิไปดูสิ ซากศพมันอยู่ไหน อ่าไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยไหนศพซากศพมันอยู่ไหนเมื่อกี้ณชายิงแล้วมันอยู่ตรงไหนเมื่อกี้ เอออยู่ตรงนี้นี่เอง อ๋ออยู่ตรงนี้เอง จะไปจัดการที่สระว่ายน้ำแล้วไปดูซิมันมีหรือเปล่า ดูซิมีไหม
ว่ายน้ำได้
เอออยู่ตรงไหนอะ อยู่ในน้ำเหรอณชายิงเลย ยิงเลยยิงในน้ำเลย <laughs> โอ้เป็นยังไงล่ะ โอ้พี่ว่ายหนีกันใหญ่เลยนั่นพี่ว่ายหนีกันใหญ่เลย โอ้โหพี่วิ่งหนีแล้ว <laughs> ณชายิงเร็วยิงเร็วมีหลายตัวเลยมีสี่ห้าตัวเลย เออ เอาละมันหายไปแล้วเดี๋ยวพ่อไปดูซิมันลอยอยู่ตรงไหนมันลอยในน้ำหรือเปล่า อืมไปหาดูซิหาศพมันสิ ศพมันอยู่ไหนแล้วไปตามหาศพก่อน ไอ้โอ้โหณชายิงทีเดียวสระแตกเลยน้ำรั่วออกมาเลยนี่นี่นี่ <laughs> โอ้ตามหาก่อนที่ศพมันอยู่ไหน นี่ไงณชาศพมันลอยอยู่ตรงนี้เนี่ยหนึ่งตัวพ่อเจอแล้วเร็ว เร็วณชามาดูเร็ว มามาดูอีกมาดูอีกมีอีกเปล่า นี่พ่อเจอแล้วเนี่ยศพที่สองลอยอยู่ในน้ำเลย อืมไปไปไป มันอยู่ตรงไหนอีกหรือเปล่าไปดูซิมันอยู่ตรงไหนหรือเปล่า เอ้าแล้วคาถาพิเศษณชาไปไหนแล้ววะ คทาพิเศษณชาหายไปไหนแล้วไปเอามาเร็วอยู่ไหน เอาไปเอามาเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีที่ รีบไปเอามาเดี๋ยวนี้เลยไป โอ้โหณชามาหยิบมาหยิบมาหยิบคทาพิเศษไปสู้มันก่อนเร็ว โอ้โหทิ้งของสำคัญได้ยังไงอะลูก ไปณชา เหลือตรงไหนอีกอยู่ตรงไหนอีกณชาเห็นยังเห็นมีอีกตัวไหม
เห็นตัวได้สระว่ายน้ำด้วยสีชมพู
สระว่ายน้ำเหรอไหนดูสิ โอ้โหนั่นไงเอาละโอ้ย เป็นยังไงล่ะ ระเบิดไปเลยนะยังไงล่ะระเบิดไปเลย
ไหน
หึ นู่นณชานู่นมันอยู่บนหลังคานู่นณชายิงเลย เอ้ยณชายิงไปแล้วโอ้โห นั่นไงมันระเบิดไปเลยเย้ เนี่ยมันอยู่บนนี้แล้วเนี่ยณชาจัดการมาเลยลูกเอาคทาพิเศษยิงมัน โอ้ เออโหระเบิดหายไปเลยเย้ไปต่อไปต่อเพราะว่ามันหมดแล้วล่ะเนี่ยเรายิงมากี่ตัวแล้วล่ะจะสิบตัวแล้วเนี่ย เพราะว่ามันน่าจะหมดแล้วนะเนี่ย พ่อไม่เห็นเลยเนี่ย ไม่เห็นสักตัวเลยนะ เออมันหมดแล้วแน่ๆเลย โอเค คราวนี้เราปกป้องหมู่บ้านเราได้แล้วนะณชาณชาเราจัดการได้หมดแล้วเย่ก่อนแล้วเย้ โอเค <laughs> โอเคโอเค นี่เด็กๆก็มาเล่นที่สวน โอเคครับถ้า ชอบคลิปนี้ก็กดติดตามให้น้องณชาด้วยนะครับ ขอบคุณครับโอ้ยล้ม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  <laughs>